ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง สิ้นกรรมสิ้นทุกข์ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม ฉบับปฐมธรรม หน้า 280 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 19 หน้า 123 ข้อที่ 449 ภิกขุทั้งหลาย มรรคใดปฏิปทาใด เป็นไปเพื่อความสิ้นแห่งตัณหา เธอจงเจริญซึ่งมรรคนั้นปฏิปทานั้น ภิกขุทั้งหลาย มรรคนั้นปฏิปทานั้นเป็นอย่างไรเล่า นั่นคือ โพชฌงค์เจ็ด กล่าวคือ สติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปีติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์ เมื่อตรัสดังนี้แล้ว ท่านอุทายี ทูลถามว่า เจริญโพชฌงค์เจ็ดนั้น ด้วยวิธีอย่างไร ตรัสว่า อุทายี ภิกขุในกรณีนี้ เจริญสติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปิติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์ ชนิดที่ อาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ เป็นโพชฌงค์อันไพบูลย์ ถึงซึ่งคุณอันใหญ่หาประมาณมิได้ ไม่มีความลำบาก เมื่อเจริญสติสัมโพชฌงค์อย่างนี้อยู่ ตัณหาย่อมละไป เพราะตัณหาละไป กรรมก็ละไป เพราะกรรมละไป ทุกข์ก็ละไป อุทายิ ด้วยอาการอย่างนี้แล สิ้นตัณหา สิ้นกรรม สิ้นกรรม สิ้นทุกข์